อ้าวเจริญพร ใส่บาตรนะวันนี้นะตั้งใจใส่บาตรลูก อ้าวใส่บาตร สุดยอดเลยนี่แหละคือการปลูกฝังนิสัยให้กับลูกหลานให้รู้จักให้ เพราะการให้เนี่ยเขาเรียกว่าจาคะ จาคะคือการให้อ่ะใส่ใส่ตั้งใจใส่ลูก ให้แล้วเนี่ยมันเขาก็จะไม่ตนีทีเหนียว ใส่เป็นในบาตร เขาจะไม่ตนีเขาจะเป็นคน เรียกว่า มีความ มีความเรียกว่าเสียสละนั่นเอง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของ คือเขาจะมีความ ใจเป็นกุศลก็จะช่วยเหลือสังคมต่อไปเขาก็จะช่วยให้ พระเนี่ย มี อาหารฉันต่อไปนะโยมนะให้เรารู้ว่าการใส่บาตรเนี่ยมันเป็น เป็นการให้ทานที่พระพุทธเจ้าสอนให้โยมเนี่ย ให้เพราะได้เพราะการให้เนี่ยนอกจากจะต่อชีวิตให้กับพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ยัง ทำให้พระเนี่ย มีกำลังที่จะ ประพฤติปฏิบัติให้เกิดเรื่องของศีลสมาธิปัญญาแล้วก็ได้สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปวันนั้นวันนี้ธรรมะกับพระธุดงค์ก็นำเรื่องของบิณฑบาตมาพูดให้ฟังเจริญพร